สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ
ค่ะ มาพบพอในเฮามะนาวหวาน
หลานอีสานพาม่วน
ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรนะมะนาว
ทำหมูซ่อนเล็บ
หมูอะไรนะหมูซ่อนอะไรนะ ค่ะหมูซ่อนเล็บค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าหมูซ่อนเล็บของแม่มะนาวกับมะนาวนี่จะเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะมาเลยค่ะ จ้าตอนนี้เรากลับมาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะค่ะเนาะมาเลยค่ะ หมู500 กรัมค่ะ กุ้งค่ะ รากผักชีค่ะ กระเทียมค่ะ น้ำตาลค่ะ
น้ำดังค่ะ
เกล็ดขนมปังค่ะ ต่อไปก็สิเป็นซอสเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือมายองเนสจ้ะ มัสตาร์ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ ตอนนี้เราก็มาผสมหมูซ่อนเล็บกันเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือรากผักชีกับกระเทียมที่แม่มะนาวไปปั้นละเอียดนะคะเนาะปั้นแล้วก็ลงเลยค่ะ อันนี้ก็คือกุ้งค่ะแม่มะนาวก็ไปปั้นละเอียดมาแล้วค่ะใส่ไปเลย แล้วก็หมูเลยค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะเนาะ ใส่กุ้งเข้าไปกับหมูนี่ก็เพราะทำให้หมูให้เหนียวขึ้นเด้อค่ะ หลังจากที่คิดว่ามันเข้ากันดีแล้วเฮากะ น้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ เกลือก็นิดนึงค่ะ แล้วก็พริกไทยเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ ขยำให้เข้ากันอีก หลังจากที่คิดว่ามันเข้ากันผสมกันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเราก็สิมาปั้นเป็นก้อนกันค่ะ จ้าผสมกันแล้วเนาะค่ะบัดทีนี้ก็มาปั้นเนาะค่ะปั้นนี่ก็แล้วแต่ อันสิเอาลูกใหญ่ลูกน้อยเด้อค่ะแม่มะนาวก็สิปั้นแบบว่าพอดีกินนะคะ นี่จ้าเนาะค่ะเนาะปั่นเสร็จแล้วเนาะค่ะ บัดทีนี้เขาก็สิเอาไปใส่วางไว้ในตู้เย็นให้มันจับตัวเนาะค่ะเนาะ จ้าตอนที่เขาล้อหมู จับตัวแล้วเขาก็มาทำน้ำซอสกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่ก็เอา มาย็องเนสลงไปเลยค่ะ แล้วก็ มาสตาร์ดค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ลงไปเลย ผสมให้เข้ากันค่ะ นี่แหละค่ะน้ำจิ้มเฮาก็เสร็จแล้วค่ะ จ้าหลังจากที่หมูเฮาแบบว่ารัดโตแล้วเนาะค่ะกลับมา คลุกกับเกล็ดขนมปังเลยค่ะ สิได้สิค่ะ อันนี้ก็คลุกเข้าเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะนี่คลุกเข้าเกล็ดขนมปังต่อไปเราก็ไปทอดกันเลยค่ะ จ้าตอนนี้ก็ตั้งน้ำมันนะคะใส่น้ำมันปานกลางเนาะค่ะห้ามร้อนจัดเนาะค่ะเนาะแล้วแม่ manao ก็สิเอา หมูเฮาลงเลยค่ะ ก็นะคะกระเบิ่ง ก็ทอดแบบว่าให้มันเหลืองล่ะค่ะถ้าเหลืองก็คือได้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เหลือง สวยงามมากหอมมากเลยค่ะ อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้เบิ่ง จ้า มื้อนี้ก็เฮ็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะหน้าตาก็สิออกมาเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะนี่แม่ manao ก็จัดจานใส่ส่วนกะนะคะธรรมดาก็คือกินธรรมดาได้เลยเนาะค่ะสิเป็นแบบว่ากินเป็นอาหารหลักหรือว่าเป็นกับแกล้มก็ดีเด้อค่ะแซ่บค่ะ อะไรแบบว่าแม่ manao ก็ซิมแล้วมันแบบ มีทั้งรสเปรี้ยวรสเผ็ดรส แซ่บอะค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่แต่ค่ะหน้าตามันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ คลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ซะมีเนาะค่ะนะฝากช่องมะนาวหวาน
หลานอีสานพาม่วน
ในเด้อค่ะฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะมะนาวเร็วๆสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ